สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาทางแบบว่าบ้านเสียวย่างตลาดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินค่ะ ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์ค่ะบ่ได้หาปลาเด้อค่ะช่วงนี้เนาะค่ะข้าวเพิ่นก็เกี่ยวออกหลายแล้วเฮาก็มาหาหนูค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้มันแดดคักข่อยก็บ่ออกไปไสกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะพาไปเบิ่งคลิปตอนยามเลยค่ะยามมื้อแลงนะคะจัก2 ทุ่มยามรอบแรกนะคะพี่น้องค่ะ กะเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ให้นำเด้อจ้ากระเทยลูกอีสานจ้า แล้วก็อีกช่องหนึ่งกระเทยลูกอีสานหนึ่งเด้อค่ะสองช่องทางจะเบิ่งให้หน้าเนี่ย กว้างคักพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อแลงจะได้หนูบ่ได้หนูเนาะค่ะ คลิปนี้กะโอเคค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะว่าไปยามช่วงทุ่ม2 ทุ่มจะได้หนูกันบ่พี่น้องไปรับชมกันเลยจ้า น้องได้เวลาแล้วค่ะ ทุ่มหนึ่ง ตามกันไปพี่น้องมาลุ้นกัน ว่าจะหมานบ่พี่น้อง ย่างกันเรื่อยๆพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะได้บ่รอบแรกครับพี่น้อง ตัวแรกตัวแรกตัวแรกพี่น้องตัวแรกตัวแรกอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว โอ้ฮ้องจวดๆพี่น้องกำลังงามกำลังงาม เนี่ยพี่น้อง โอ้หมานหมานหมานพี่น้องมื้อนี้ นี่ค่ะ หมาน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 พี่น้อง โอเค หมายแรกหมายแรก ตัวกำลังงามพี่น้องจ๋า รอบแรกรอบแรกหมานแล้วหมานแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งแต้ม ตัดแขวนำพี่น้อง โอ้ตัวกำลังงามพี่น้องจ๋า เรียบร้อย
โอ้ย ถ่ายคนซะเนาะ
โอเคพี่น้องจ๋า หมาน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 จ้าพี่น้อง ตัวกำลังงาม สุดยอดครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อพี่น้องลุ้นกันต่อ
ใจ
ตัวแรกค่ะ ต่อเนื่องพี่น้องยามไปเรื่อยๆค่ะรอบแรกไล่แล้วค่ะพี่น้องตัวหนึ่งหมันหมันพี่น้องรับชมต่อไปเลยจ้าเอาถือแล้วถือแล้วถือแล้วพี่น้องถือแล้วถือแล้วถือแล้วแล้วเต้นดงๆเลยพี่น้อง นั่นๆๆพี่น้อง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  นั่นๆหนูกำลังงามพี่น้องนั่นๆๆๆ ตัวที่สองพี่น้อง ตัวที่สอง หมาน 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 โอ้ ขนคือลอก
ถืกบ่วงหูด
ถืกบ่วงหูดเด้อเนาะ โอ้ พี่น้อง ตัวที่สองจ้า ครับ ตัวที่สอง แล้วแรงอยู่เด้พี่น้อง จ้า สองแต้มแล้วพี่น้อง รับชมต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ย่างนำก้นเพิ่นไปค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อเนื่องๆ ค่ะ ไป อากาศก็ดีพี่น้อง เย็นช่วยๆ ค่ะ มาลุ้นกันต่อไป ยาวไปพี่น้อง หมายนี่ก็พากันมาเทื่อที่สอง เทื่อที่สามแล้วเด้อพี่น้องนี่ ก็มาเก็บตกไปพี่น้อง แต่ว่าผู้ถ่ายก็บ่ได้มานำเพิ่นจักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสมา ก็เลยได้จัดการได้เฮ็ดคลิปไปฝากพี่ฝากน้องค่ะ ย่างยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ทุ่มกว่า ผ่านอยู่บ่ ผ่านอยู่แต่ว่าบ่ถืกว่าซั่นพี่น้อง ใส่ใหม่
เอาอีกแล้ว
ผ่านจ้ะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ได้ยินเสียงว่าซั่น สร้างอันเซียนหนูเพิ่นว่าได้ยินเสียงมันถืกว่าซั่นพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น ลุ้น พุ้น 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 ลิ้น พุ้น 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 พี่น้อง พุ้น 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 แล่น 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 พี่น้อง ถืกแล้ว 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 นั่น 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 โต รุ่นเท้าพี่น้อง รุ่นเท้า รุ่นกำลังสวย นั่น ตัวที่สามพี่น้อง
จับปากหน่อย
เออ เออ ปึ๊บ นั่น นี่พี่น้อง ตัวที่สาม รุ่นกำลังงามพี่น้องจ๋า อ้วนๆ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย หนูอ้วนอ้วนพี่น้อง กำลังงามจ้ะ สามแล้วพี่น้อง มัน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  นี่ ลุ้นกันยาวๆ พี่น้อง ย่างนำก้นเพิ่นต่อยๆ เนี่ยค่ะ ตากล้อง มื้อนี้ได้โอกาสมาค่ะ รอบแรกก็จัดไปแล้วค่ะพี่น้อง สามตัว ลุยกันต่อค่ะ อันนี้พานว่าซั่น เพิ่นว่าอันพานเฮ็ดใหม่พี่น้อง บ่วง ปักใหม่ เดินกันต่อเนื่องพี่น้อง ย่างนำก้นเพิ่นต่อยๆ จั่งซี้ละเฮา เก็บภาพเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันจ้า ย่างมาลัดเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังยามมาเรื่อยๆ ย่างนำก้นเรื่อยๆ พี่น้อง เฮาลุ้นต่อไปจ้า มักคลิปหาอยู่หากินแนวนี้ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ลง ถ้ามักคลิปแนวผจญภัยหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาซี้เนาะ ก็ฝากกดกำลังใจแหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นต่อค่ะ โอเคแล้วพี่น้อง รอบแรกนี่คิดว่าได้ประมาณสามตัวค่ะพี่น้อง ไปลุ้นต่อกันรอบสองเนาะพี่น้องเนาะ ลุยกันต่อเพิ่นว่ารอบสองต่อเนื่องเลยค่ะว่าซั่น อันผู้ถ่ายก็จะมาแค่สองรอบเด้อ รอบที่สามขอนั่งอยู่เทิงรถพี่น้อง ระยะทางมันยิ่งยาวไกลเกินไป เมื่อยขาพี่น้อง โอเคค่ะ รับชมคลิปกันต่อเนื่องเลยพี่น้อง รอบที่สองจ้า รอบแรกได้สามตัวพี่น้อง รอบนี้ก็พากันกินน้ำกินท่าแล้วพากันยามต่อเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้พากันอยู่เบิดคืนเด้อค่ะ พากันอยู่จักเที่ยงคืนก็จะพากันเมือจั่งซี้นะ ส่วนคือเก่าพี่น้อง พลาด
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสาน
บ่วงนี่
เสิร์ชเข้าไป ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด หากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูคลิปต่างๆสามารถเลื่อนดูได้ในช่องกระเทยลูกอีสาน
เว้ยอุยุอะยะอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่เข้าบ่วง รอบสองยังบ่ทันได้ดอกพี่น้องยังย่างต่อยๆกันอยู่
ทางคลิปเราจะมีทั้งคลิปชวนกินต่างๆแล้วก็หาอยู่หากิน
เพราะว่า พากันนั่งกินน้ำแล้วก็มาเลยจั่งซี้นะบ่ได้มีเวลาแช่มันโดน
ยกยอ ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
แต่ก็ลุ้นต่อไปพี่น้อง คนถ่ายคลิปเริ่มพลิกหน้าพลิกหลังแล้วค่ะ <laughs> ขี้ตม ไอ้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ขี้อิหยังเกาะนี่ ขี้ตมมันแห้งมันหลายพี่น้อง กำปูก็มีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> นี่แหละค่ะ อาหารของหนูค่ะพี่น้อง ปู โอเคแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันใกล้ละฮอดรถแล้ว เดี๋ยวข้อยก็จะย่างขึ้นไปเทิงรถแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยย่างเมื่อย รอบนี้ข้อยก็จะโง่กลับเลยพี่น้อง มาลุ้นอีกจักสี่ห้าหลัง ตามไปเลยครับพี่น้อง จะได้บ่ เมื่อยพี่น้อง เมื่อย สู้บ่ไหว ก็ย้อนเพิ่นว่าเพิ่นนี่เนาะ ทั้งใส่ทั้งย่าง โอ้ย บ่ไหวเด้อ เมื่อยคักพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้อง พอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ลงนะคะ ถ้ามักคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดหัวใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ผ่านซื่อๆว่าซั่น โอเคแล้วพี่น้อง เห็นรถแล้วก็จะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามักคลิปสไตล์หาอยู่หากินใส่หนูซี้กะกดไลค์กดกำลังใจให้กันแหน่เด้อ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง จะให้คลิปเฮ็ดคลิปแนวใดกะทักมาบอกเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วจ้า